มา
มันถ่ายไม่ได้
ต่อเนื่อง
ของอะไร
ฮะและอิหยังเกาะ
อืมต่อเลยนี่
ต่อเลยเดี๋ยว
ผู้ชายยังไงบอก
คลิปที่สอง ฟิล์มนราธิป โอ้โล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 
อันนี้ซื้อให้ฟูกครับผมฮะ
ขอบพระคุณครับ
โอ้ยเนาะ
น้อง
ยัง
ปลาดุกดีก็พอ
กล้องแคนนอน
บ่ให้ให้เจ้าไปไทย
พี่อันปลูกเสื้อบ้านนี่มันก็ลักซื้อเด้
มันก็ลักซื้อ
มันย่านพี่จมแล้วก็กอง
ยันยันพี่เปาดา
เออ
กองนี่ก็ไปลักซื้อ
ทักซื้อ
เออ
กองนี่สี่หมื่นกว่า
เออ
อันนี้หมื่นหมื่นสอง
สองหมื่น
สองหมื่น มันตัวกว่าหมื่นสองเห็นบ่
นั่น นั่นตัวปลอม
สองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่น สองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นเก้า
นั่น
สองหมื่นเก้านี่เล่นสองตัวเด้
ฟิล์มโกหกพี่เปาว่า จุดจุดจุด
คลิปนี้บอก
เอานี่เอามันก็มีรูปผู้นี้ขึ้นมาก่อนหมู่เลยไหม
นั่น
ถูกอีจังไง อีจังย่อมาจากจันไร นอนแล้วล่าสุด
มันก็ยีถ่ายรูปเจ้าเจ้าล้อรอมื้อนี้ไอ้
อย่ามาถ่ายรูปโอ้ยฝากล่องกับว่าเปิดห้าตุ่ม
เอาบ่ <laughs>
พ่อต้องบ่เปิด
เล่นกล่องกับ น้องขวัญนะฮะ
โอ้ยบ่ต้องไปซ่องละสมัยนี้
ถ่ายคลิปแต่ไม่ไม่กดถ่ายนะครับงง
ผมไม่ได้ โอ้ย
เขาถ่ายเป็น
บอกมันมันมีปุ่มกดโฟกัสอยู่
เขาเขาเขาถ่ายแบบเลิศแต่ว่าอย่าความลืมกด
ยางออมเฮียนเขาอยู่ว่าซั่น
อย่าออมเฮียนอยู่
นี่นี่นี่กล้อง
แต่ว่าดู
นี่นี่นี่กินขนมจีนกินกับนี่เด้อแกง
ปุ่มกดโฟกัส โฟกัส
คือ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 แซ่บคืออีตู้กับอันนั้นกับ
มากินแซ่บ
นี่ครับผม
ไอ้ ต้นหอมอันนี้ทำวิดีโอเหรอเนี่ย
ไม่ได้มักถ่ายรูปเป็นไรเลย
มันมันอันนี้เขาต้องไปสื่อเลนแยกต่างหากกันวะ
แม่นต้องซื้อเลนส์วายเลนส์หยัง
แม่น
บอเลนเลนแบบฟิล์มมันบ่ทันนิ่งมันต้องถ่ายหรอมันต้องนิ่ง
แยก แม่น
กัน
บอดี้นี่หมื่นกว่าบาทเด้
คันขยับ
อันนี้สามพัน
เออ เนี่ยเลนส์น่ะแพงกว่ากล้อง
เขาจะอยู่
ซุมื้อนี้
สามพัน ตัวนี้หนักกว่า
เล่นเป็นแสนกับนี้เป็นล้านกับนี้
ตัวนี้หนักกว่าหมื่นห้า
เออ
หลายเปียวมันอาจทิ้งแบบนี้
เลนวายนะครับนี่เลนวายดิ
นี่เราเที่ยวไปสบายใช้ได้
นี่เลนวายสิบ
คุณยายเห็นอย่างคุณยาย
เราจะไป
กว้างมาครับ
อืม
ข้างนอกนะครับผม
เอาง่ายๆว่า
ไปไหน
อยู่น้ำกันมันไหลห่างกัน เป็นเป็นหลายว่าเขาอีก
บอกกูที่ว่าห่างกูที่ไป
หาบอลมาดู
มื้อนี้บ่หนาวครับอากาศพอดีเป๊ะ
ร้านอยู่แล้ว
กูเงือดหลายว่านั่นแหม่
เอากาไปไง
คุณยายน้องฟิล์มได้นี่
เฝ้าแม่จู
ใส่ใส่แฮชแท็กไม่แล้ว
เฝ้าแม่ไปเปิดรถตู้พาแม่
ไปเปิดประตูพระอีหลี
เออ เงือดหลาย
อันนี้มีเรื่องเล่าเช้านี้
เปิดออกมาปุ๊บบัดนี้สิปิดขึ้นปิดว่าได้เป็นประตูไฟฟ้าสิไปดันขึ้นกระดันบ่ได้บัดนี้นาล่าไปเสียง
อ้าว ว่าอยู่คือถ่ายได้สองรูปบักฟิล์ม
เจ้าของรถตู้เขากำลังกินข้าวอยู่ร้านเดียวกันนะนะ
อันมึงบ่ได้ใส่เมมบ่นี่
เฮ็ดยังไงบัดนี้นี่
ใส่
นาล่าหันตัว
เรียนมาบัดนี้ บ่เหลือก็ไปก็เปิดตู้
ไปใส่บ่วะ
แล่นแล้วก็ย่างกลับมาคือเก่า
เขาก็เข้าไป
มันถ่ายได้สองรูปเลยนี่
แล้วก็เจ้าก็เลยมาปิดรถตู้แบบว่า
สองรูปยังไง
บ่ได้
ลมเสีย
บ่ได้ใส่เมม
ก็เสียเดี๋ยวเขาจะไม่เป็นไรครับ
สองรูปยังไง
มันมีส่ำนี้
ว่าไงเขาว่าอยู่บ่
บ้าครับไม่เป็นไรครับในใจ
เด้อ
ขอโทษนะครับไม่เป็นไรครับ
เกือบบ่เชื่อคลิกเบิ่งบัดนี้
อย่างตะโลเตเลไปบ่เบิ่งบ่สูเนาะ
ใส่ซองลูก เอาบ่
มันคือกันเนาะ
บ่เห็น
มีบอสอัน
ใช่ว่าเปลี่ยนใช่ว่าเปลี่ยน
บ่คือค่ะมันหนายาวกว่าฉันค่ะ
ใช้บ่เป็น
มึง
ไปสังเกตนะ
โอ้ฉันหนายาว
อ้ายใช้บ่เป็นเอง
ไปไปสังเกตรถปนันเนาะ
กว่าค่ะ
อันนี้แฟลชนี่
ผมไล่มันนี่มีคนถาม
กูรู้เลยนี่กล้องแฟลชนี่
เดี๋ยวซื้อรถบัสเหรอหรือรถเลี้ยววะสั
ข่อยมีของเล่นให้เจ้าบ่นี่
เขาก็เห็นมันได้เขียนอ่ะ
อ่ามาเสียบบัดนี้
ผมก็ได้บอกไปว่าตอนนี้พี่เกียวต้องไปจัดกินสอบ
ปึ๊บอ่า
ใจไทยเห็น
ชัดแจ๋วเสียงเจ้า
เออ
ก็จริงกันแสดงว่าพี่
สิชัดแจ๋วเลย
อ่า
เดียวไทย
จะฟังมึงบ่นี่
อืม
เสียงเจ้า
อ่านเห็นบ่
ครับ
เมื่อนั้นคือการวนหาโทรศัพท์
เป็นตากล้องก็ต้อง
ยุดตีนเดี๋ยวคว้าไหมเนาะ
อ่า
นี่แบบ
วนหาตัวมือใดมือใดเดี๋ยวมันสิมีปัญหาแต่กับ
อ่าโอเค
ชัดบ่
โทรศัพท์
ดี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 
เสียผมสองข้างแฮงชัดแฮง
บ่เอาข้างเดียวพอมันสิบ่ได้ยินเสียงผู้อื่น
มันได้ยินคือเก่า
ยายจวนสิเอาโทรศัพท์ไปไล่
มันมันเสียงไม่ไงมัน
ตั้งไว้หน้า
มัน
ได้ยิน
รถ
บ่มันสิบ่ได้ยินเสียงผู้อื่น
ก็เสียงผู้อื่นได้ยิน
ที่ดีเนี่ย
นะก็วนก็ไหว้
เอาบ่
เออ
โทรศัพท์เสียเลยว่าไล่อยู่หน้า
เอ้าได้ยินเสียงพี่เปาวะ
เออได้ยินชัดเจนตั่วล่ะพี่เปา
มันตัดเป็นได้ดี
ได้ยินบ่ทุกคน
อะไรอ่ะ
เสียงผมฟังก็ได้ยินผู้ใดบอกพื้นผมได้ยินคือเขา
เออ แม่น
อ๋อมันเป็นมันเป็นคล้ายๆว่าเป็นมอนิเตอร์บนนั้นหู
มันเป็น
นี่เห็นมัน
ไมค์ไหม
โอ้ยโอ้ปึ๊บ
มัน
เอาไม้มอนิเตอร์ไหมหู
เห็นไหมนี่มันไม่
เอ่อ
ฟัง
ได้ถ่ายไม่ได้
มันเป็น in-ear
ลบสิบแอปหรอถ้าถ่ายไม่ได้
นี่ไงมันเสียบเสียบตัวนี้ไงเสียบจากตัวนี้ตัวไม่ไม่นี่ไม่ยืนกัน
อืม
เขาสิได้ยินว่าคนเว้าบ่
ไป มันมันสิได้ยินได้ยินเหมือนห้องห้องห้องนี่โทรศัพท์เนี่ยอีกเครื่องนึง
เสียงแสงสิวะ
อ๋อ
อีหยัง
อ๋อเสียบใส่ฮะ
ไทยพวกเอาก็เฮ็ดดีแท้
ถ่ายบอก
โอ้ยเนาะ
นี่แหละ
จับจุยแล้ววะ
นี่ บ่เอาเอาไปอัดเพลงได้เลยนี่
ปลาพ่อฟ้าเด้
ได้
ได้เลยเดะนี่
ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาลองลองมือเพลงหนึ่ง
check one two ทดสอบทดสอบ
เธอลบ YouTube ออกลบแล้วโหลดไหม
ที่น้องเห็นได้เป็
ลบหลายแอปมากแอปที่ใช้ลบออก
ไหนเธอเธอไปดูใน
นบ่ส
ม่วนวะ
เมมที่ YouTube
วง
ม่วนนะ
มันมีความจำเท่าไหร่
เป็นปวงปวงก็แค่น้อยใจ
เป็นหยังเนาะ
บ่ต้องเป็นห่วงแค่นี้อ้ายไหวอ้ายเก่งกะดอ
ทดลองไหมวะ มื้อนี้ปรากฏว่าอยู่บ่มีคนปลุกเด้อ
กูบอกให้ไปลองกับเพชรธารัตน์ว่าเป็นเสียงนี่กูว่าเพชรพยเพชรว่าเซาซะเซาลอง
ไปนอน
ก็เสียงบ่มีมื้อนั้นเจ้าก็บังคับให้ข้อยร้องเนาะ
กันนั้นยังว่า กันยังว่าอุตส่าห์ไปหอดหน้าซุปตาเราอุตส่าห์ได้ฟีเจอริงแล้ว
เออ โอ้ย
ทำแล้ว เมื่อเมื่อวานถ่ายคลิปแรกตั้งคนดูตั้งสามสิบเก้าคนเนี่ย
นี่
เอากับคนติดตามเธอเท่าไหร่
เก้าคน
เออก็นั่นแหละสามสิบเก้าขึ้นในกำไรเหรอเด้นั่น
โอ้แล้วก็เล่นแล้วก็ได้ดีใจว่ามันหลายกว่าผู้ติดตาม
เออ
เออ
สามสิบผุน
YouTube ห้าร้อยแปดสิบเจ็ดเบิ้งเต็มเลย
ลบออกวิสิ่งนั้น
ไม่ไหนไหนแอป
เออ
YouTube มันกิดขึ้นกี่กิก
อันนี้ไม่ลบนะนี่สำคัญมาก
ไม่ไม่ใช่ไอเว้ยมันเปลี่ยนยี่ห้อมันเปลี่ยนโลโก้แล้วค่ะนกน้อยกลายเป็นตัว X แล้วค่ะ
ใช่ครับ
สมมุติเขาบ่เอิ้นทวิตเตอร์แล้วบ่
เออ
เออเขาเป็นตัว
เอิ้น
X แล้วค่ะ
ซื้อแห้งซื้อไปตรงๆเลย
ใช่ครับ
ใช่
เนาะ
บอเสียแบงค์สีแล้วคอยข้างข้ามคอยบอลบอ
ไม่ต้องมาเป็นนกน้อยแล้วค่ะเป็น X ไปเลยค่ะเพราะเปิดขึ้นมามีแต่แนวเดียวค่ะ
บ่อัพ บ่อัปเดตจักเทื่อติ
นี่ไงเห็นไหมเนี่ยกดปุ๊บมันก็จะถ่ายถ่ายไม่ได้ต้องต้องไป
เออ
ไม่ใช่เธอเธอไปดู
จัดการ
YouTube แอป YouTube มันความจำเท่าไหร่
วิดีโอรูปภาพมันลบออก
เจ้าต้องลบออกติ
วิดีโอเก่าก็ต้องลบวิดีโอเก่า
เออนั่นน่ะเบิ้งเบิ้ง
ลบแล้วมันเสียดายไงของเก่าๆไง
ไม่ใช่ดู YouTube น่ะ
โอ้ย
เมม YouTube มันขึ้นเท่าไหร่
โอ้ย
ก็ห้าร้อยเจ็ดสิบ
เบิ้ง
เจ้าก็ได้
ไงนี่ไง ก็นี่ด
เออเอีออันไหนอันไหนไลฟ์สด
ไม่ต่างกันเลยอันเยอะสุดคือแบบมีโน้ตนี่
อ๋อเยอะสุดคือไลน์เนาะ TikTok เนาะ
ตัดผมให้ลุงเลยเด้อแล้วล่ะ
ได้
เออว่ะ
ได้
มาเลยครับผม
มันมีอย่างไร
เน้นเท่าไหร่นะเกี่ยวร้อยยี่สิบแปด
เก้าอี้
มามาครับมา
นี่เก้าอี้
เดี๋ยวจัดการให้ครับผมบ่ยากครับ
หาซื้อมาเดี๋ยวก่อน
หยุด
อะไรก็แม่
เดี๋ยวเปิดร้านตัดผมก่อน
เอาตัดผมนี่
ไม่ไม่พี่จะตัดพอดีพี่จะตัด
ได้ได้ครับ อุปกรณ์ครบครันครับอยู่นี่
ลืมไปว่าต้องตัดผม
เอา
นี่ครับผม
สร้างเตรียมพร้อม
อุปกรณ์เตรียมพร้อม
ไปมีคำตะกวางเนี่ย
สเปรย์
ฮะ
ไม่ได้อาบน้ำ
เอาขาตั้งกล้องมาพร้อมได้สนะ
เอาสเปรย์เอาวันนี้ตั้งแต่
ตัดผม
ได้ซักผ้า
เดี๋ยวพี่เปาจะตัดก่อนนะครับ
เครื่องซักผ้าอยู่ไหนอ่ะ
เอาเสื้อเสื้อผ้าต้องไปเรียนกี่โมงหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ไป
นี่ เอาขาตั้งกล้องพร้อมบัดนี้
ตัดผมตัดผมเดี๋ยวเฮ็ดคอนเทนต์ตัดผมเหรอ
เออ
มาค่ะ
บอกมาได้พวกกันบ่อยากซื้อไง
เออ
ตัดให้สิเออใช่กระเป๋าไง
ก็ตั้งไว้ตัดผมไหมที่ตั้ง
ก็ได้คลิปหนึงพอดี
บอกก็ให้พี่เปาถือไปเลยข้อยได้สองคลิปแล้วเด้
เอาเอาจากสิบคลิปก็ได้ตัวสิบอย่างยัง
เออมาเฮือนข่อยมันสิยาก
บ่เป็นหยังเดี๋ยวข้อยสิถ่ายแนวอื่นอยู่
เอาเลยเอานี่ก็ถ่ายแล้วนี่ติดตัดผมนี่ก็บ่
เออ อันนี้ก็นี่ให้พี่เปาเอาไปตั้งให้เลย พี่เปาก็เอาคลิปนี้ไง
บ่ บ่สิเอาแค่แปดนาทีพอบ่บ่ต้องตัดให้คนอื่น
อ่า
อ้าวเดี๋ยวจะเฮีย
เบิ่งดอก
เจ็ด
รออีกสักครู่นะครับผมไปติดตามอีก
รออีกสักครู่
อี พี หนึ่งนะครับผมตัดผมให้พี่เปา
ครับผม เดี๋ยวจะตัดผมให้พี่เปาอีก อี พี หนึ่งนะครับ
ไม่ซักเจียวเลย
แมน
ร้องเพลงมวนมีฮอตเอฟเฟกต์
แมน อู้สุดยอด
เพราะว่าผมทั้งเทิงนี่พอดีแล้ว
ผ่านเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แต่ว่าสิตัดแค่ขอบไปซื้อ
พี่เปาสีดอันนี้มันก็เลยเป็น
สเปรย์แม่นขุยค่ะอีหลีสเปรย์นี่แข็งดีให้แข็งค่ะก็นี่
อะ
ข้อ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 
เซนเซอร์เซนเซอร์เอง
<laughs> แข็งคักกว่าคอ
แข็งค่ะก็
แม่นครับแค่ข้อข้อ
แข็งคักกว่าคออีก
เพราะว่าข้อแข็งนี้เพราะว่ากินมาแล้วเมา
ไปได้น้อครับทางบุญพ่อแม่พี่น้องครับ อิ่มแล้วบ่น้อทางบุญครับ
อิ่มแล้วจูเลยกินนิดเดียวเอง
อิ่มเลยหันกินเขาจะว่า
เอา
อิ่มเลยหันกิน
ก็เป็นมนุษย์คลิปอยู่ตอนนี้โครงการนี้เขาเราก็ออกยากอยู่
ครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้ส่ำนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์
สั่งรายได้ไปหอจัว
กด Subscribe ให้กับช่องฟลุ๊ค
ว่าท่านในหอดพันอยู่เนาะ
พงศธรลำเพลิน
ไล่สดได้แล้วบ่
Official ด้วยแล้วกันนะครับ
เอาคือดีแท้
สวัสดีครับ
แต่กี้หมูฉันฉันผู้ติดตาม